กฎหมายใหม่บ้าห้ามเก็บค่าธรรมเนียมค่าติดตามค่าทวงถามนะเกิน 1,000 บาทไปเมื่อวานที่ 13 เพิ่งไปใครได้ยินบ้างแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกเฮ้ปรากฏไปอ่านพออ่านนี่เริ่มแบบ
เอ๊ะ
เฮ้จริงหรือ
มัน เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีประเด็นอะไรนะคะ คุ้มครองเราแค่ไหนยังไงเป็นไปอย่างที่พวกเราคิดหรือเปล่ารู้ว่ามี3หลุมพรางอะไรแรกแล้วนะบอกได้เลยไม่ได้มีผลคุ้มครองพวกเราทันที ถ้าไปอ่านดีๆมันจะมีผลอีก30วันค่ะนับจากวันประกาศ13สิงหาแปลว่ากว่ามันจะมีผลคุ้มครองพวกเราคือ13กันยา64เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้โดนเรียกเก็บค่าทวงถามมาเกิน 1,000 ให้กลับไปดูในสัญญาครูฉัตรย้ำเสมอเนาะดูในสัญญาเขามีสิทธิ์เรียกค่าติดตามได้เท่าไหร่มุดพอ13กันยาละกฎหมายใช้แล้วเดี๋ยวสรุปกฎหมายก่อนกฎหมายบอกว่า กรณีที่เป็นสัญญาเช่าซื้อเนาะไม่พูดถึงสัญญาอื่นเนาะเอาเรื่องเฉพาะสัญญาเช่าซื้อกฎหมายเนี้ยคุ้มครองคนเช่าซื้อในแง่ที่ว่าถ้าค้างแค่งวดเดียวยังไม่มีสิทธิ์เก็บค่าพวกค่าใช้จ่ายในการทวงถามก็เช่นค่าติดตามแหละแค่งวดเดียวยังไม่เพราะฉะนั้นถ้าหลัง13กันยาถ้ามีจดหมายมางวดแรกมาเลยเนี่ยคือเราก็เรียกเลยอย่างเงี้ยไม่ได้จะอย่างที่2โอเคพอเกิน1งวดและสมมติเข้างวดที่2ไม่ให้เรียกในแต่ละงวดเกินครั้งละ400บาทสมมติครั้งหลายๆงวดหลายๆงวดบางคน3 4 5ทีละ400 400สุดท้ายแล้วสะสมกันห้ามเกิน 1,000 บาทที่2งวดที่3ก็800ใช่ป่ะพองวดที่4ก็เกิน limit 1,000ละต่อให้3งวดงวดละ400 1,200เก็บได้แค่1,000เดียวโอเคมันจะสัญญาแหละเขียนแล้วส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นประมาณว่าบางสัญญาก็บอกว่าครั้งหนึ่งงวดเก็บได้เลยเท่านี้บาท บางสัญญาก็บอกว่าไม่ใช่เก็บงวดแรกนะเฉพาะงวดที่3ขึ้นไปคราวนี้ค่ะคนจำพวกที่2คือคนที่ มีเขียนในสัญญาว่าเฮ้ยให้มีสิทธิ์เรียกได้จะเป็นประเด็นกลับไป ปรากฏสัญญาตัวเองทำก่อน13กันยา6ปรากฏเรียกเกินงวดละ400บาท คือเห็นเลยว่าขัดกฎหมายเห็นเลยอะตรงนี้แหละจะมีประเด็นเพราะอะไรที่ทำสัญญาก่อน13กันยาคุ้มครองตามกฎหมายตัวนี้เพราะถ้าได้รับความคุ้มครองไอ้ที่เขียนไว้ในสัญญาว่าเรียกเกินได้แปลว่าอะไรกฎหมายไม่ให้เรียกเกินสิทธิ์เรียกได้เกินเพราะฉะนั้นการที่กฎหมายมาบอกว่าให้มีสิทธิ์เรียกได้น้อยกว่าที่เขาเขียนตกลงไว้มันเป็นโทษกับเขาเพราะฉะนั้นถ้าตีความแบบนี้คือไม่ใช้กับพวกเราที่มีสัญญาเขียนในลักษณะให้สิทธิ์เรียกได้เกินงวดละ400ย้ำนี่ความเห็นครูฉัตรเนาะครูฉัตรต้องตีความตามหลักกฎหมายมันมีโทษอาญาโทษปรับคือห้ามใช้ย้อนหลังเป็นโทษกับไฟแนนซ์ถ้าเขาเขียนไว้ให้เรียกได้เท่าไหร่มันก็คือเท่านั้นกลับไปดูในสัญญาคราวนี้ที่ทิ้งไปนะคะที่มันเกี่ยวพันอีลุงตุงนางแล้วคนก็ถามมาเยอะอะทั้งวันอะพอเรียกมาเยอะเป็นหมื่นจ่ายค่างวดไปก็ไม่หักค่างวดเอาไปหักค่าติดตามทวงถามหมด ก็ step แรกเลยไปดูสัญญาว่าเขามีสิทธิ์เรียกไหม step ที่2ต่อให้เราไปเซ็นสัญญาว่ายอมให้เขาตัดค่างวด เช่นงวดสุดท้ายนะคะไปหักค่าติดตามมันมีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่นะคะถ้าเขาทำไม่ถูกเขาตัดไม่ได้เนาะกับสิ่งที่ควรทำอันที่3นะคะถ้าเพื่อนๆโดนตัด จ่ายไปก็โดนยึดรถอยู่ดีเพื่อนๆยอมเสียเงินก้อน ทั้งที่จริงๆมันมีวิธีที่ทำให้ตัดค่างวดยังไม่โดนยึดรถได้ต้องถามในใจอยากโดนยึดรถไหมเนาะถ้ายังไม่อยากโดนยึดรถต้องแก้และไอ้ค่างวดอะบางคนครูฉัตรเห็นไปกู้มานะมาจ่ายเขาบางส่วนแต่ปรากฏกู้มาจ่ายบางไปหักว่าหักค่างวดว่ะไปหักค่าติดตามถ้าอยากหายป่วยต้องไปหาหมอมีทางเลือกคือซื้อยากินเองนะคะด้วยการดูข้อมูลนะคะครูฉัตรทำคลิปฟรีสอนอ่านเอาไปแก้เบื้องต้นถ้ายังแก้ไม่ได้ ก็ต้องหาหมอนึกออกไหมป่วยอยากหายก็ต้องหาหมอนะ